ซื้อมาเนี่ย หนวดเดียวนี่แหละ150พี่น้อง นี่ ตีนไก่ด้านนี่หนวดหมึกหนวดใหญ่ๆจ้า พี่น้องนะ อุ้ย ใส่ปลาหมึก โอ้หนวดมันใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายเดือนที่ตัดเป็นนั่นดิพี่น้องเอ้ยเด้อโทษเด้อ นี่แหละหนวดใหญ่มีอยู่8ชิ้นพี่น้องด้วยหนวดอย่างใหญ่มายายเดือนจะมาตัดใส่เด้อพี่น้องเด้อ ว้าย ใครอยู่ไกลก็มาเด้อมาเด้อ หนวดมันใหญ่ต้องตัดพี่น้องเอ้ยกินทางหนวดไม่ไหวหรอกหนวดยังใหญ่ ด้วย นี่ต้องตัดเนาะพี่น้องเนาะ ด้วย ว้ายอร่อยแท้ๆ อยากกินพี่น้องเอ้ยนี่ ด้วยหนวดยังใหญ่อึบนี่ พี่น้องเอ้ยดูเดี๋ยวยายเดือนขอชิมจังนิดเด้อพี่น้องเอ้ยชิมหนวดมัน อร่อย พี่น้องจ๋าวันนี้ยายเดือนจะตำส้มปลาหมึกให้กินนี่ตัวใหญ่ๆเลยจ้านี่หนวดนี่ ซื้อมานี่ หนวดเดียวนี่แหละ150พี่น้องนี่ตีนไก่ด้านนี่หนวดหมึกหนวดใหญ่ๆจ้า มาตำส้มกัน นี่ใส่กระเทียมจ้า เอาพริกขี้หนูสวนเราเองใส่เยอะๆเผ็ดๆ <laughs> ครกกระยายพี่น้องครกยายเดือนใหญ่ไหมเล่านี่พริกหน่อย นี่น้อง โอ้ยร้อนก็ร้อนดูเหงื่อยายเดือน อ้าว น้ำตาลมะพร้าวจ้ายายเดือนจะใส่น้ำตาลมะพร้าวเด้อ ยายเดือนใส่กะปิได้เด้อพี่น้อง กะปิเทศ ยายเดือนชอบใส่ผสมจ้ะ ผงนัว ใส่ไปเลย มะเขือสวนเราเอง ตำโคกใหญ่เลยพี่น้องวันนี้ตำโคกใหญ่เลย แสบๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว้ายวันนี้แซ่บหลายแซ่บหลาย ใส่หลายๆพี่น้องน้ำมันมา ใส่มะนาวมะนาวสวนเราเองพี่น้องเอ้ยนี่ มะนาวกับมะนาวเองมะเขือเทศกับมะเขือเทศเองเอาใส่ลงไป ใส่ลงไป เอาใส่ปลาร้าลงไป ใส่หลายอร่อยหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่หลายหลาย ของแซ่บ ใส่น้ำปลา นิดหน่อย ว้าย พี่น้องเอ้ย ว้าย ว้ายพี่น้องเอ้ย โอ้ยหอมพี่น้องเอ้ย ยังหอม ใส่มะละกอลงไป ว้าย มาซะนี่ ใส่ปลาหมึก นี่พี่น้องนะ อุ้ย ใส่ปลาหมึก โอ้ หนวดมันใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายเดือนที่ตัดเป็นนั่นดิพี่น้องเอ้ยเด้อ โทษเด้อ อย่าเสือน อย่าเหมือนนี่เนี่ย หนวดนึงเนี่ย 150 พี่น้อง ว้าย ตื่นมาหนวดนึง มาใส่ตำส้ม อยากกินเนาะพี่น้องเนาะ หนวดมันใหญ่ นี่แหละหนวดใหญ่ มีอยู่แปดชิ้นพี่น้อง ด้วยหนวดอย่างใหญ่มา ยายเดือนจะมาตัดใส่เด้อพี่น้องเด้อ ว้าย ถ้าอยู่ไกลก็มาเด้อ มาเด้อ หนวดมันใหญ่ต้องตัดพี่น้องเอ้ย กินทั้งหนวดไม่ไหวดอก หนวดยังใหญ่ ด้วย ยังต้องตัดเนาะพี่น้องเนาะ ด้วย ว้าย อร่อยแท้ๆ อยากกินพี่น้องเอ้ย นี่ ด้วยหนวดยังใหญ่ อึบ นี่ ด้วยหนวดหนึ่ง หนวดหนึ่งพี่น้อง มันใหญ่ หนวดยังใหญ่ เต็มคำเลยแหละพี่น้อง ในหนวดเลย หนวดพี่น้องเอ้ย ยังกรอบพี่น้อง ยายเดือนแช่น้ำแข็งเด้อ ลวกแล้วก็มาแช่น้ำแข็งนะเด้อพี่น้อง แช่น้ำแข็งโซดาพี่น้อง ยายเดือนแช่น้ำแข็งเลย ยายเดือนใส่โซดาได้เด้อ กรอบกรอบพี่น้องด้วย หนวดยังกรอบ ใส่ตีนนะพี่น้อง นี่เด้อ นี่ นี่ ยายเดือนใส่ตีนได้ ว้า ตำเลยเด้อพี่น้องเด้อ ว้าย น่ากินมากพี่น้องเอ้ย หอม
พี่น้อง
น้องเอ้ยดูเดี๋ยวยายเดือนขอชิมจังนิดเด้อพี่น้องเอ้ยชิมหนวดมั้ง อร่อย อร่อย เหลืองเทใส่ถาด ว้าวพี่น้อง น่ากินไหม ว้าว อ้าวพี่น้องยายเดือนกับจิโรยผักกระถินด้วยจ้าของอร่อยของยายเดือนด้วย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ด้วยจ้าแต่ยายเดือนน่ะชอบ นี่จ้าตำถาดปลาหมึกตีนไก่จ้าเล็บมือนางเนาะยั่วๆจ้าแค่ปลาหมึกก็150ตีนไก่อีกถุงนึงโอ้ยอร่อยแซ่บเวอร์พี่น้องนี่ดู เน้นๆเลยนี่ มายายเดือนที่ชิมด้วยพี่น้อง